เราพลันของข้า ใช้ข้าวผัด
ธรรมดาก็ยากแล้ว
คุณยัง test ออกมาว่า ฉันไม่ชอบ คนส่งใน
บางระมาดเย่ บางระมาดเย่ บางระมาดเย่
3 2
โอเค
ต้องให้องลีสะดุ้งคุณแจ๊
สะดุ้งจริงจังมากเลย
การเรียกขวัญไงใครที่หลับอยู่ให้ตื่นขึ้นมา สวัสดีครับพวกเรา
บางระมาด
และวันนี้นะครับ
ยังไง
พวกเราอยู่กับน้องๆ
เอโยเอโย
เอ้ยี่
โยป่ะ
โยหรือเปล่าครับ
ไม่ต่างเลย
เอ้โย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
โอเคให้น้องๆแนะนำตัวสักนิดนึงครับว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันบ้างครับผม
สวัสดีครับอองลี PROXIE ครับ
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
จริงๆแล้วพวกเรามีอีก
สองคนครับผม
ก็คือ
พี่กันกับกรครับผม
พี่กันกับกรวันนี้เดี๋ยวกันเนี่ยกำลังมาอาจจะมาต้องรอดูครับตอนนี้โอเคคุณพี่กรครับ
ครับผม
วันนี้ยังไงฮะ
ทำอะไรครับ
แน่นอนครับวันนี้เรามีการมาใหม่มาตั้งอย่างนี้แล้ว แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะคนนี้ วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายเพลงจากเนื้อ คาราโอเกะครับ
ไปลุ้นไป
และกติกาจะเป็นยังไงไปดูกัน
พี่ครับ ฟังเพลงอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อพอดีผมฟังเพลงกติกาอยู่ครับ
ร้องไงครับ
ทีมงานจะเอาเนื้อภาษาอังกฤษมาให้ ซึ่งเป็นภาษาคาราโอเกะทุกคนร้องคนละหนึ่งเพลงและถ้าที่เหลือตอบใครตอบได้ให้ยกมือแล้วก็จะได้ต่อแล้วก็ตอบได้มากที่สุดคนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะไปเป็นการเล่นเดียวไม่มีทีมทุกคนเอาตัวรอดที่ทำได้ในตอนนี้ขอให้นั้นโชคดี
พี่ร้องเพลงอะไรท่าเมื่อกี้
บางละมาดเอ้
โอ้โห PROXIE เล่นกติกาเราด้วยเหรอ
เข้าใจเลยครับพี่
ก่อนจะเริ่มเล่นนะครับผมตอนนี้ PROXIE ก็มีเพลงใหม่ครับผมอยากจะให้น้องเนี่ยได้ออกมาเขาเรียกว่า แนะนำเพลงใหม่นะครับผม
ตอนนี้พวกเรา PROXIE ก็มีเพลงที่ 3 ออกมาแล้วครับ ชื่อเพลงว่าที่ไม่รัก Unnoticed สามารถชม MV ได้ที่ YouTube PROXIE แล้วก็ Streaming all platform แล้วนะครับ
ที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ
คนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจถึงจะรู้ความจริงแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนไปทำได้ในตอนนี้ก็แค่เลือนหายไป
โอ้โห
ติดหูติดหูจริงๆเพลงนี้
พร้อมเลย
ถ้าพร้อมแล้วนะครับคนแรกนะครับผมโชกุนครับ
โอ้โหนี่บอกเลยว่าเขานี่ main vocal ของวง เวลาเขาไปออกงานนะเสียงเขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หูเคลือบทอง
หูเคลือบทอง
เอาละเอาละ
คาดหวังอ่ะพี่คาดหวังนะเจ้า
โอ้ทำให้เต็มที่เลยไอ้หนู
นี่ครับเพลงที่หนึ่งครับ
ครับผม
โอเคครับ1 2 3แม้เพลงนี้โทรไม่ได้ฟ้า สู้สู้ คำเทคา ปูเว
เพลงเกาหลี
แม่ยิงแฮมชัยช้ำช้ำได้เสมอ
ฉันจำได้
เฮ้ยผมขอตอบครับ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 ที่เธอเคยอ๋อวาดไว้ไม่ใช่วาดไว้วาดไว้โบกี้ไอรอนโบกี้ไอรอนเฮ้ยไม่ใช่โบกี้โบกี้ลออนโบกี้ไลออนโบกี้ไลออน
วาดไว้โบกี้ไลออนเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เฮ้ย ไอ้เฮียรู้ได้ไงเนี่ย
แม้เพลงนี้จะไม่ได้ฟัง ทุกๆคำที่เคยบอกไว้
ที่เธอเคยว่า
นัดรับไปก่อน1 คะแนน
น้องก็ร้องเหมือน
ให้น้องลองร้อง
ครับผม
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดพระพรู้ใจใจอยู่ในใจ เป็นคาราโอเกะคาราโอเกะครับผม
โอ้ยน้องร้องเหมือนน้องร้องเหมือนโอเค
คุณชื่ออะไรนะคุณชื่ออะไรนะ
ผมชื่อป๋าบาง
โอเคคุณป๋าออกมาก่อนเลย นี่เมื่อก่อนเขาอยู่อะไรนะไอ้บอยแบนด์เหมือนกันนี่ใช่ไหม
ผมอยู่บอยแบนด์
ชื่อวงอะไรนะ
สามโทนครับ น้องไม่รู้จักกันเลยไอ้เวน พร้อมครับมา ไว้ใจได้พี่เนี่ยเรียนจบต่างประเทศมา
ประเทศอะไรครับ
ปริญญาเอกที่เมืองเช็ก
เฮ้ย
เช็คครับพี่
ปริญญาโท
พี่ล็อกโอเลยพี่ล็อก
ไม่เป็นไรเราจะไปกันต่อคำแรกแย่งกันตอบเลย
โอเค
โอ อี พาลองด้านน้ำ ไปดู พาดูพาเดา
เฮ้ย
ฉลามชอบงับคุณของบอนณดลครับ
ถูกต้องครับคุณหมีรับไป1 คะแนน
พาไปดูปลา
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ไม่ได้พาไปดูปลาดาวและโลมา
โอ้ยพาทะลงดำน้ำไปดูปลา ดูปลาดาวมาน้ำและโลมาดาดีดา
ถ้าเกิดร้องท่อนฮุกนี่ได้เลย
ได้ลองสิ
ฉลามน่าชอบ
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
คุณ
ขอบคุณมากพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วครับไปแล้วครับคนต่อไปต่อเลยครับโอเคครับ
ต่อไปวิกเตอร์
วิกเตอร์นะครับผมเพลงที่3
ดึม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 
เลย
ตายแล้วคนนี้มีมุกซะด้วย
ต้องบอกแล้วว่าวิกเตอร์เขาเป็นแบบเด็กอินเตอร์ครับผม คล่องมากถนัดมาก
วิกเตอร์ใส่สำเนียงอังกฤษไปเลย
ได้เลย
เต็มที่เลย
ก็ถึงไม่ชอบคุณ ฉันชอบบอก
ถึงไม่ชอบคุย
เฮ้ย
คนไม่คุย by proxy ครับ
Oh my god Oh my god
ถ้าเป็นเพลงที่ก็ต้องถูกแล้วนะครับ
เพลง อันไหนไหนวิกเตอร์ร้องให้ฟังได้ไหม
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมขอเพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็น อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบเงียบแค่นี้ till the end พูดทำไมแย่แต่คนอย่างฉันมันพูดทำไมยาก
น้อง ร้องผิดเปล่าน้อง
ครับผมร้องผิดครับ
ถึงไม่ชอบคุยแต่ฉันชอบรับฟังส่งไลน์มากี่ครั้งก็ลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
และอองลีได้ไป1คะแนน
อ่ะครับคนต่อไปครับ
และ
อองลีครับ
อองลีแล้ว
ครับผม
ดึมดึมดึม
เอาเลยนะครับ
ครับผมได้เลย
ชาโรชาโร ชาโรแค่โทร กลัวคนดีโชโคน ไม่ดีลวกพิษคน ดูให้ดีต้องดูให้ดี อย่าสับสน
เฮ้ย
สาธุ
โดนัทยังมีด้วย
คิมครับ คิมครับ
ครับผมก็เพลงตะกี้นะครับผม
ชื่อเพลงอะไรครับ
Stand by Law by New Country ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โดนัทยังมีรู้
เมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลงมามีเรามา เอามาสิมาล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 า
ถ้าเมื่อกี้ผมตอบผมก็ตอบเพลงโดนัทยังไม่รู้ผมก็น่าจะผิดอยู่ดี
เหมือนคุณอยากเล่นมากกว่านะ
ผมมันไปหน่อยคิมได้ไป1คะแนน
โอ้โห
เป็นไงครับ
ง่าย
กูไม่รู้เลยเพลงนี้เป็นอะไรขนาดอันท่องรู้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือเพลงอะไร
เราพลัน ของข้า ใช้ข้าวผัด
ธรรมดาก็ยากแล้ว
คุณยัง test or ออกมาว่า ฉันไม่ชอบ คนส่งใน สองยังบีดแซดยัง
คุณป๋าครับคุณป๋าครับ
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
ของ
ผม
อ้าวผิดครับผิดผิด
ผมตอบไง Paper Planes ครับผม
ถูกต้องครับ
เอ้ย
เกียร์นึกจะเบาก็เบา
คุณป๋ารับไป1คะแนนครับ
มาแล้วคะแนนแรกของผม
ผมขอท่อนวากหน่อยครับ
ได้
โชพนุ่มเพราะว่าจะไม่ถนัดแต่วิกเตอร์ถนัด
เตอร์วาง
เฮ้ย
กันเลยมาเลยมาเลยลงมานี่เลยมาเลยมาเลยร้องเลยร้องเลย
ร้องเลยร้องเลยร้องเลยพี่เลยเอาเลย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 
ส่งยังแบด
แซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
อะไรกันครับเนี่ยมาถึงเราก็เริ่มงี้เลยครับ
อ่ะการร้องเลยอ่ะพี่หมีมาอ่ะพวกเราทายพวกเราทายเลย
เอาพี่การเอาเลย
กรรมการให้เลยครับกรรมการ
นี้เลยครับ
ครับ
โอเคครับ
ตอนนี้คะแนนสูสีนะ
ตื่นยัง
อ๋อเอาได้ฮะ
ไม่หนูว่าตื่น
ตั้งใจฟังอยู่
บอลไงดูบอล
อ๋อแต่ลอง verse ดีกว่าเพราะถ้าลอง hook น่าจะรู้เลย
มาเยี่ยมแน่นอนคราวนี้รู้แล้วแน่นอน
เอาเครื่องดนตรีไหม
เอากองยาวได้ไหมฮะ
ได้
one two three four เห็นหน้าที่เธอมองมาไม่ต้องหลับตาฉันเข้าใจที่ออกมาเจอป่าชัมโคโท
กองได้ไหมครับ
ไม่ต้องเขินโลนะโอ้ never มา never my can
พี่ว่าเอาฮุกมาเหอะ
ขึ้นปุ๊บผมว่าน่าจะยกได้เลย
เล่นเอายาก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 พี่คุณเหมือนจะมาแล้วกลัวคนอื่นน่าอยากได้
ชอบพอเนี่ยชอบ
ชอบปะเนี่ยพี่ใหม่ดาวิกาครับ
ชอบปะเนี่ยพี่ใหม่ดาวิกาเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไม่ได้ได้ไงเนี่ย
ชอบฉันก็พูดมาเสียเวลาจริงว่า
ร้องไงนะร้องจริงร้องไง
ชอบปะเนี่ยแล้วก็ชอบฉันก็พูดมา
ไหนลองการลองแบบว่าชอบปะเนี่ยแบบบอกกล้องชอบปะเนี่ย
กล้องไหนครับกล้องนี้ครับ
เอา
อ๋อโอเคครับชอบปะเนี่ยชอบปะเนี่ย
Oh my god
คนดูทางบ้านก็ตี
ตาย
แล้วไปลงทวิตเตอร์นะ
เอามากูอยากร้องแล้ว แยกกันเลยนะถ้าผมร้องแล้วอะ
มือนี่น่ากลัวที่สุดเลย
ไม่อยู่ใครสักเท่าไหร่หมวยว่า ดอน ดุกเด็ก ไป ฮักใครเขาไปใครไหน โคตรใหญ่ ติง ชางทันไทย
เฮ้ยมีมวลนะเนี่ยมีมูล
อกชายไม่ไหว
อดใจไม่ไหว
ใครยักษ์ชายรักชาย
ปัง
โคทงได้นะรัก ซะซะ เก๋ชาย อันนี้เวิร์ด ฮุกมาแล้วฮุกนี่แยกกันตอบเลยโทนเอามาทำชายละลาย
เฮ้ย
โต๊ะริมครับ
ใช่เหรอ ถูกต้องครับ
เขาเพิ่งมาก็ได้คะแนนแล้ว
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
วิกเตอร์สักคะแนนไหมลูก
ได้ครับ
late game late game
late game late game
ผมก็ร้องเหมือนอยู่นะ
ไหนคุณนัทลองร้องสิ
เธอมาทำละลายโดนสาป
เป็นน้ำแข็งเหรอทำละลายอะฮะการรับไปหนึ่งคะแนน
ยอดยอดต่อไปน้องคิม
คิมแล้ว
เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายนะ
โอเคครับ แท้ ฉัน ยังคง ไม่แมนชาย รู้แค่ เพลงว่าโชสำคัญ เป็นสิ่ง เดียวที่ ฉัน ไม่มี วัน ยอมให้ ไป มา ยังพาย ขอ ให้ฉัน ได้เก็บ ไว้คนเดียว อ่ะแล้วนะไอ้ท่อนฮุกนะครับท่อนฮุกนะครับ
การครับ
นาหน้าทองของคุณโจอี้ครับ
ถูกต้อง และข้อสุดท้ายนี้กันได้คะแนนไป
กัน
แบบทะลุเลยอ่ะ
มาแบบงงๆแล้วก็ชนะแน่ๆเลย
เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป
แล้วใครอะที่ชนะล่ะใคร
ผู้ชนะก็คือคิม และกันครับ
กัน
เย้เราเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
กันมาเพลงหลังๆด้วยนะ
ใช่
ถ้ากันมาตั้งแต่ต้นอาจจะชนะ
มาช้าแต่มานะ
เฮ้ย
โอ้ถือว่าสนุกสนานมาก จริงถือว่าเป็นนี้แบบเป็น
ขอเถอะให้เป็นครั้งสุดท้าย
ให้โอกาสเขาหน่อย
เอาม้วนเลย
เขาเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่ค่อนข้างจะแบบสนุกสนานเลย
ครับผม
ต้องขอบคุณแบบ PROXIE มาก
จะไปป๊อกกี้แล้ว
ต้องขอบคุณ PROXIE มากที่มาร่วมแบบเล่นกับบางระมาดในวันนี้
ถึงแม้จะมาไม่ครบ
ถึงแม้จะมาไม่ครบ
ฝากผลงานก่อน
ให้เขาส่งให้เขาส่งให้ให้พิธีกรเขาส่งให้
เดี๋ยวให้น้องๆฝากผลงานหน่อยนะครับผม
นี่ส่งเหรอเมื่อกี้กูก็พูดได้อย่างนั้น
อย่าไปขาดขวางเขา
โอเค
ไม่ได้เขาเอานี่ไปวันของเขาก่อน
ขอเนียนๆเลย
ไอ้เหี้ยตอนแรกมายังรอตอนนี้หลุดลุ่ยหมดเลย ไม่ให้ รูดที่ไปเถอะพ่อโอ้โห
เนียนๆเลย
ก็ยังไงให้น้องๆช่วยฝากผลงาน ใหม่ล่าสุดหน่อยครับผมโอ้โหเพลงเพราะมากผมชอบมากผมบอกเลย
ก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเรานะครับซิงเกิล3ครับชื่อเพลงว่าที่ไม่รัก Unnoticed ครับไปดูกันได้ทาง YouTube นะครับเพียงคำว่า proxie นะครับแล้วก็ streaming all platform นะครับแล้วก็ Instagram Facebook TikTok Twitter แล้วก็ YouTube นะครับเพียงคำว่า proxie ขึ้นแล้วครับตามไปดูเลยครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะลาไปด้วยการเขาเรียกว่า เราจะลาไปด้วย การ เต้นระบำ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยเพลงดีๆนะครับแล้วก็เต้นไปพร้อมกันกับบางระมาดเลย
เพื่อนที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ คนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ เขาไม่เคยมองผ่านเธอถึงเธอมองผ่านไปควรจะพูดออกมาได้มันก็สายเหลือเกินที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอเจ็บที่รู้ว่าเธอรักใครรักใคร ถึงจะรู้ความจริงแล้วเรื่องคงไม่เปลี่ยนไปที่ทำได้ในตอนนี้ก็แค่ลืมให้ลง
รู้จะทำให้เธอสุขใจจะทำฉันไร ก็เพราะเขาต้องเข้ามาทำให้เห็นให้ดูนี่ไง ก็เพียงแค่บอกรักก็เพียงแค่ตอบไปเรื่องแค่นี้ทำให้ฉันทำไม่เป็น
ก็แต่ไอ้ฉันคนนี้ก็ทำตัวห่างเหินไปจากเธอทุกวัน จะไม่ถึง